ถ่ายวิดีโอ อันนี้กำลังคัดแยกพระนะครับ
โอ้มัมตะเค
มีหลายรุ่นนะครับพี่น้อง
คุณปูหก
นี่ก็มี
ไม่สะนอกถือเห็นกันเองวะ
ตอบไปได้ค่ะเนี่ย
วอมอง
ที่มาเนาะ
เยอะจริง ๆ ครับ
ครับ
มอมไหนตัวไหน อันไหนเมื่อกี้เก้าพัน
ดูมาให้ไม่คุณครับ
ในกล่อง
นี่ครับองค์ละเก้าพันครับ
เออองค์ละเก้าพัน
องค์เดียวครับ
นี่ครับองค์ละเก้าพันครับ จับต้องได้ครับ
เออ จับต้องได้พระไม่หนีพระบอเลน
อืม ครับ
อืมพระยันเปียก
หลวงปู่โปกบ่
เออลุงปู่โปก
มั้งหลวงปู่นะ
ก็โว้ย
โอ้ ปิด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 โอ้ยกัดโอ้ยตาย
ขออภัยครับ ขออภัยครับหลวงปู่โปยครับ
มายื่นบังไอ้นี่ทุกอย่างงึดหลาย
ขออภัย วัด วัด
โอยเมียเลย
วัดมะนาว
เออมันก็โปก
มะนาวเปรี้ยวได้วันนี้
สมยุดฮะเทิน
โอ้
ว้ายเฮ็ดเฮียอีกแล้วหลวงพ่อเงินเฮียบาทนี่ตายเลยบาทนี่
อ่า
โอ้หลวงปู่เงิน
โอ้ย ราคาล่ะ
หลวงปู่เงินครับ
เดี๋ยว
สวยสวย
นี่มองอะไรข้างในได้อย่างนี้
อืม
หลวงพ่อน้อย วัดศรีสะทอง
อืม
รุ่นสงครามโลกครั้งที่สองปีสองสี่แปดเจ็ด
อืม หลวงพ่อน้อย
เนื้อทองผสมใช่ ปีสองสี่แปดเจ็ดวัดศรีสะทอง
สองสี่แปดเจ็ดวัดศรีสะทอง
นครปฐม รุ่นสงครามโลกครั้งที่สองประกวดได้ที่สาม
ทรง สงครามโลกครั้งที่
เฮ้ย ครับ
สองประกวดได้ครั้งที่สามครับ
สอง
สวยมากเลย
แบบไหนเนาะ
อืม
อืมไหนได้ไหน
เออ
แยกอ่าน
สวยมากเลยครับ
อ่าแบบไหนรถ
ชอบมหาเสน่ห์ว่ะเดี๋ยวไอ้น้ำมันพลายอัน
นี่ไอ้ดอกแตะดอกเงินในรถอ่ะ
เอ๊ะถักกองใช่ยังนี่มันจะลงแข็งอย่างบน
ไหนนะไหน
นี่
เยอะจริง
ขึ้นไว้
ๆ ครับ
ดอกแบบนี้ค่ะ
มีหลายรุ่นนะครับ นี่ ไม่รู้รุ่นไหนและรุ่นไหนครับ
อืม
หยุดนะเออ
รุ่นกรุแตก เริ่มแตกแล้วนั่น
เริ่มแตกแล้วร้าวแล้ว
แตกแล้ว
ว้าวร่วงแล้วเมื่อกี้พระร่วง
เยอะจริง
เนาะ เรียนที่
ๆ โอ้ งามหลายพี่น้อง
งามร้ายพี่น้องเมื่อวานในป่าฝนตกหนัก
นี่เขาปิดอะไร
นะ
หลวงปู่เฮงครับนี่
ให้บอก
ฝนตกแห้งพาเลยขึ้น
อัดตรอบครับ
ลุงปิดตาบอก
ยังอีกสูง
ลุงปิดตาบอก
ก่อนขึ้นนี่จะไปเยี่ยงกบอยู่ไปผ่าขึ้นก่อน
อัดตรอบ
บนมาโปรนี่คือวิ่งอย่างนั้น
อยู่อยู่อยู่
อัดรอบ
อยู่ไม่ได้ลงจัด
มาจัดพระจัดใหม่
เก็บปลุกเสกครับ เดี๋ยวหลวงพ่อจะมาปลุกเสก
เอามาจัดให้เป็นระเบียบ
จัดพระจัดใหม่นะฮะคนละหาร
งามหลาย เบิ่งเด้อครับเด้อเอาเบิ่งเอาครับเนี่ย
เลดเดี๋ยวนะเลดทำให้เอส
วันนี้จะ
ฮะ
เลดทำให้เลดเงินเดี๋ยว
เออซ้ำฮะ
เลดใส่เงินอ่ะ
เออ นี่นะครับ
สายสุรินทร์ครับอีสานครับผม
<laughs> เอ้ย มันโบแมนจังสั่นเด้เจ้าเว้ามันปัก
ครับ
แจกเลยแจกเลย
หมุดไว้เลยแจกเด้อ
อ่ากดติดตามแจกเลยอ่ะ
อันขอคำคมหนึ่งคำคมที่โดนใจที่สุดเดี๋ยวสิเลือกซุ่มเอา
จานแจก
อ่า
อ่าครับ
ก็คือบ่เว้าแน่คือคือบ่เอ็ด
โปในงานเราอยู่
ใครคอมเมนต์ถูกใจนะครับ
อืม
PSGA อ่ะ
อืม
สุ่มแจกครับ
ซูมแจกซูมแจก
PSGA
สุ่มแจก
โอ้ยพี่เกิดไวพริบกันเว้ากันนอเลยนะ
อืม
หกสามอ่ะ
นะฮะ
คอมเมนต์ไทยโดนใจนะครับซูมแจกพี่น้อง
อืม
ผ้าหน้าตัก
แต่มองแจกไปแจกก็เพื่อนเอาแต่โมจะไม่นุ้ยอ่ะไอ้บืนกันไหนได้หา
เยอะจริงๆครับผม
แจกเองฝาหน้าตักห้าร้อยนิ้ว
บางเอา YouTube อ่ะ แค่นาเตือนดูเฮง
สูงสิบห้าเมตร
ฮะ
นาดูเฮงแต่
กล้องนี่
แจกฟรี
สวยเยอะจริง
อ๋อไปแต่มองแจก
ๆครับนี่
แต่ไม่มีรถขน
มันมันแยกแยกเนี่ย
ซูมแจก
ไปแต่มองแจกแต่วันนี้แล้ว
น่าจะเป็นพันนี้
คอมเมนต์ท่านใดท่านใดคอมเมนต์นะครับ
มันมันยิงเลย
สวยจริง
คือเมน
แจกกล้องเหรอ
ๆกำลังเรียงครับกำลังเรียง
อะไร
นี่มันเรียนพิซาวีเรียนสเปน
เรียงพระครับเนี่ยฮะ
แจกฝากเราทักกล้องด้วยว่าไอ้กล้องสาวยืนเนี่ยนะ
ใช่จะเลยใส่กล้อง
เยอะจริง ๆ ครับเยอะจริง ๆ
ไงจะไหน
โอ้
เอามาโชว์ครับเนี่ย
ตลาดโมโตหรือมาขโมยกล้อง
ลองไปเกิดลดราคาทีน
รถประกาศเลย
เรามาอยากโชว์ตัดกันไหมบื้นอ่ะเนาะแต่ไปมันบอยบอยกำลังใส่กล้องเออบื้น
แล้วเก็บกล้องโดด
มาถึงสักลองดอกแล้ว
เอ๊ะกับบอยกล้องเยอะเกินคนนี้
อืมเก็บกล้องโดด
บอยกล้องเยอะเกินคนนี้
สีมาไปตรงนี้
โถมันก็ลังในเลิกเธอเน้นก็นอนลำนู่นเลิก
อืม
เออเก็บแค่กลองโดชื่อ
บื้นอ่ะเนาะบอยหลังใส่กล้อง
โชว์เลยเนี่ยอันนี้ให้โชว์เลยอ่ะ
โชว์ครับ
ปัดเลยเวลาถึงบัวไปเดี๋ยวยุ่งอ่ะ
งามเลยยิ่งกว่าชีวิตไอ้
ยังยิ่งแรกมาใหม่ตัวเบี้ยมือยาว
ปกติ
แรกเลยตัวมือยาว
ครับอะไร
งานให้บอกว่ามันเรียนไหนได้
อยู่ข้างในเงินหน้ากากเงินซ้ำแล้ว
นี่หน้ากากเงิน
นี่ครับ อันนี้ครับ
ตอบจุ๊บเนี่ยเออ
หน้ากากเงินครับ
เซมเจ้า
สวย
แล้วอันไหน
ครับ
หน้ากากเงินสวย
ให้พวงมาลัย
โอ้ก็นออันนี้แต่นี่ตะลาทำจีเองนี่ตะลาเนา
อันนี้มีแต่ชุดหลวงปู่เฮงนะครับเนี่ย
แลกกับองค์โตมาล่ะเสียนองค์องค์เฮงอ่ะพ่อเฮงอ่ะ
ไหน
มองเมสองเหรียญอ่ะ
หัวโต
เออ
ว้าย
นี่มองไม่กล้ามันก็ถึงแล้วจะ
ขอคอมเมนต์คอมเมนต์ครับ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
แลกกัน
เดี๋ยวก่อนใจเย็นได้เห็นอกถูกใจก่อนคือเอามาละนาง
ชมครับคอมเมนต์
จริงไหมผมเฮงมัมสวีเอ้ยเฮงเขาพัดปิดเดียว
เก็บหลวงพ่อเฮงน่ะหลวงพ่อพัดแต่เว้นให้เรียงแถวเราอะ
ไม่รู้องค์ไหนต่อองค์ไหนครับนี่
แจกกระแทวอะ
พอรวยเนาะ
ผมเลือกไม่ถูก
เออหลวงพ่อรวยเนี่ยให้แจกกระแทวอะ
พอรวยภาษาแบบนี้ปวด
นั่นแหละ
อยากได้องค์ไหนเม้นมา
มีปูหกมาทำ
อยากได้องค์ไหนเม้นมาครับ
เอออยากได้องค์ไหนเม้นมา
เนี่ยปูเฮงกันมันปูหกซ้ำไม่หรอปูหก
นี่พวก
อาจารย์มีหมดเลย
ตามเอาไปก็ตามได้เนื้อพงดีฮะ
เม้นมานะครับ เม้นมา
เล็กเล็กนี่มันเป็นครับให้เล็กมาแล้วเอาบ่จะให้บ่ให้ถูกใจเนาะ ไม่ให้ปิดสเกลหลวงพ่อมาลัยวัดยังบางยาเพรก
เห็นไหมถูกใจครับ
ก็มันจะแพ้ไงที่ที่ดังไงพระผูกผ้าไอ้ผูกผูกหัวน่ะแต่หลวงปู่เราดังนี่อาจารย์ตีใหญ่
เออ
อื
สองเหนียว
อห้องอาตมา
วัดบางยาแพรกอ่ะ
ปวดหัวเป็นไข้
เออ
เว้ยเอาไว้ก่อนสั่น
อาตหาปุปู
โอ้ดังน้ำมอมดังพี่เกี้ยวน้ำมอม
ไหนไหน
ก็ดึงแล้ว
ไหนองค์ไหนนี่
มัน
ก็นะ
แรกอ่ะ
องค์นี้บ่
ไม่ใช่องค์นี้โอ้โหเสีย
นี่ถ้ากล้องแกบอกกล้องให้พูด
เออคะแนนสองเนาะ
ผม
นี่เอา
ไหน
บอกกล้องให้พูดนี่ของของดีราคา
หลวงพ่อเข้ม
ของดีมีราคาไหม สวยสวย
ของแนวก็เกิดมวยไม่เลย
เพลงมัน กูจื้อนี่
นะ
นี่
เกิดบานอะดอ
จริงๆจริงๆจ้อย
วัสดอ
กูจื้อมองเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้กี่มวยปะ
ครับ อันนี้ครับ
ห้องลงยาเขียวอ่ะมอม
สวยดีอุ้ยบนพรมมาอีกแล้ว
ลงยาเขียวอ่ะ
อันนี้อะไรนะ
อันนี้หลวงพ่อ
หลวงปู่เฮง
เท้าเวท
หลวงพ่อเฮงครับ
จานมัน
หลวงปู่เฮงสวย
มันมานะเพลงมาปีเองเพลงจริงเลยเพลง
เฮ้ยอันน้องแม่เว้ย
ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม
ให้พี่เกิดหน่อยไปเฮ้ยหน่อยไปน้องพี่เกิด
ท่านใด ต้องการคอมเมนต์มานะครับผม
เด็กเราเดียวมวย
มวย
มองได้หมัดกับสิบองค์
เล็กเนาะไปโรเดียมนะไก
สวัสดีครับ